ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะผม ก็วันนี้มา ลุยนาสิบไร่กันนะครับผม นี่ครับก็ตอนนี้ก็ได้ไป หกอุ้มแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้มาลุยคนเดียวนะครับ อ่าครับ เนื่องจากคนไม่พอนะครับเพราะวันนี้ออกสี่คันเลย หลังไว้ก่อนต่อไปค่อยอัดกลางนะครับนี่สองอุ้มได้ไหมเนี่ย สองอุ้มได้ดีมากเลยครับถือว่าได้ดีมากนะ นี่ของพวงเบอร์ยี่สิบครับแองแก๊ก ข้างหลัง ก็พอได้อะ อืมเขียวเลย ก็ นี่ครับ นี่ก็ มีสองล็อกนะครับตรงนี้ล็อกหนึ่งสามไร่ตรงนี้ ตรงนี้สอันนี้ต้องกี่ไร่นะเจ็ดเออเจ็ดไร่ครับตรงนี้ นี่ได้เกินนะครับ ถือว่าได้เกินดีมากนะครับ เดี๋ยวครับขอบนี้เดี๋ยว ขอบครับ ยังไม่ถึง ตรงนี้ก็เลยสองอุ้มได้เนี่ยสองอุ้มได้คือรวย มันต้องสิบหกเกียร์เลยอะถ้าเกิดสองอุ้มอะ หอนจีเลยข้าว เก็บกระทา กระทาจะร้อนเอาโกยไม่ได้ ยืนวันนี้คือ ข้าวมันตากแดดแล้วร้อนจีเลยอะ มันก็มีข้าวเจ้านึงนะครับ เขาก็จะไล่เก็บขอบให้นะ อันนี้มันได้ไปอุ้มสองอุ้มกว่าๆเลยสามไร่อ่ะ เบอร์ยี่สิบแน่นอนครับ ความดี ลองโยนดูเลยนะ อ่ะ ไม่แทบแทบข้าวจะแทบไม่ไปไหนเลยดูดิ เห็นปะ อยู่นิ่งๆเลย ลงมาเลยนะ หนัก พอได้หนัก เขาปล่อยแห้งเลยไงทุกคน เหลืองทุกเม็ดเลย นี่ก็เป็นเวลา บ่ายสิบสี่นาทีนะครับตอนนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับ ท้องฟ้าวันนี้อากาศดีมากครับ เดี๋ยวเจอกัน ตอนเทครับ ครับก็นี้เพื่อนๆโอ้โห เยอะจริงๆ เจ็ดอุ้มแล้วสิบสี่เกียร์ เทเกียร์นะ ตอนนี้สิบสี่เกียร์แล้วในรถอ่ะ เหลือแค่เกียร์นึงได้มั้งเนี่ย ดูไหลอ่ะไหลโคตรดีเลย อ้าวพี่บาสใช่ไหมเนี่ย พี่บาสหรือใครเนี่ย เนี่ยเกี่ยวยุบไปนิดเดียวเอง อืมเป็นตลบเลย รถเกี่ยวนู้นป่าวะ เอ้ยไม่ใช่รถเกี่ยวคันนู้นของคันนู้นหรือเปล่าอ๋อของพี่บาส บาสนะฮะของพี่บาสเจริญการช่างนะครับคันนี้เลยรถเกี่ยว อ่าถอย ถอย โอ้ถอยเร็วจัง เต็มนะครับข้างหลัง ถือ ใช้ได้ มันพอดีอ่ะ เออข้างหน้าก็เหลือสักสองสองอุ้มใส่ได้ สองอุ้มใส่ได้ข้างหน้าพูนๆหน่อยอ่ะ ครับ เดี๋ยวพี่บาสไปหลบตรงร่ม ลมมาลมมา ลมมา เออคือ ลมมานะ นี่รถเกี่ยวครับ วันนี้วันนี้ผมรู้จักนะ อ่า คนขับก็รู้จักคนคนโกยก็รู้จักนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวทุกทุกท่านนะผมมามา อี พี สองก็ถ่ายต่อเลยครับเพราะว่าเอาสามคลิปครับทำไม อ่าครับเต็มกล่องนะครับ นี่แหละสัก ครึ่งอุ้มได้ครับ อันนี้อาจจะ สักประมาณเท่าเดิมเจ็ดนาทีนะครับ แม่ก็ถ่ายยาวเลยครับ แต่ถ้าเกิดโทรศัพท์มันขึ้นเตือนก็ต้องหยุดถ่ายนะครับ ไหลอย่างนี้พอได้ครับ หอมพวงเบอร์ยี่สิบนะครับ ดูผลผลิตครับสิบไร่ได้เยอะอะไรเงี้ยโอ้โห รวยตายครับ แต่ข้าวเยอะแต่ราคาไม่ดีนะครับ ราคามันไม่ดีไง ไหลก็ไหลดีเลยครับ ไม่ใช่เล่นนะครับ มันดันได้แล้วนะครับเพราะข้าวตั้งอ่ะ แต่พอข้าวล้มเขาจะช้าเลยครับ ปรับแสงหน่อยครับ นี่ครับ ศักดิ์พัฒนาแปลงนะครับ สวยจัด อ้าว เกี่ยวมาตรงนี้มันจะหมดเลยเหรอโอ้โห ไม่หมดไม่หมด หน้าหนึ่ง ตรงนี้ลุยกันครับตรงนี้ครับข้าวเหลืองเนี่ยเนี่ย ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนู้นนะครับข้าวเหลืองหกสิบกว่าไร่ลุยกันครับตรงนี้ ข้าวล้มก็เขาจะเก็บดีๆเลยครับ กองๆเลยครับ อ่าจะจบตอนเทครับ ของเขาเสร็จแล้วครับสองตัวครับ อ่าอ่าตีหนูตีหนูเอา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 อุ๊บ พับ พับ อุ้ย ได้ตัวหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ความร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว ถอนเทเลยครับเกือบโมเหมือนกันนะ รถนี้แห้งเลยครับ แห้งแป๊บเลยอะ จากที่คนเสื้อเขียวเสื้อม่วงรู้จักนะ ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปตอนขายข้าวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ